ติดตัวนั้นนิดหน่อย
แบบย้ายกล้องมาไว้ตรงไหนดีวะตรงปุ่มซ้ำตรงประมาณแถวนี้กันโอเค มากูพร้อมแล้ว ไป กูจะไม่ปล่อยให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นเป็นแน่ แบบลดเสียงแป๊บ เดี๋ยวมันดังเกินไป กูจะไม่ปล่อยให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นแน่ กูจะไม่ปล่อย เฮ้ยเหี้ยอะไรของมึงวะ เป็นคนท็อกอย่างนี้ มา
ใช้ท่าดีๆ
เฮ้ย ทำไม skill กดไม่ค่อยติดเลยวะ เจ้าเชื่อคำว่าจะนำไปกลับมาได้ ไอ้นั่นตอนนั้น จะนำมันกลับมาได้ให้ดู อ๋อเหี้ย มึงอยากเจอกูขนาดนั้นใช่ไหม มานี่ดิไอ้ไก่ เฮ้ยเหี้ยอะไรของมึงวะ เป็นโกโจทั้งทีขอโกโจตึงๆไม่ได้หรือไง โอ้ยเหี้ยอะไรเกิน ตายหัวไปซะไอ้สลัดผัก ผักชีผักกาดดอง แกงเขียวหวานผักกาดดอง เนี่ยบางทีกูแม่งก็ไม่เข้าใจอ่ะแบบทำไมมันถึงแบบ ลุกช้าซะเหลือเกิน
นายรู้เปล่า นายรู้เปล่าว่าฉันติดอยู่ในความแหลก อะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่ก่อนนายเข้ามา
เหรอเป็นเพราะอะไรล่ะ จะหนีไปไหนกู
กูติดอยู่ในความแหลกอะไรก็ไม่รู้ก่อนที่นายจะเข้ามาตั้งนานแล้วอ่ะ
โอ้ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะทำไมมัน เนี่ยเหี้ยอะไรวะกูไม่เข้าใจ
อย่าสนใจเลยไอ้
กูทนไม่ไหวละเอาล่ะป้อมมึงคายไอ้นี่ออกมา
勝負はこれからだろう。
อะไรนะอะไรขายอะไร
どうした？逃げんな
กลางอาณาเขตเลยกูไม่กลัวมึงหรอก
邪魔だ。
ว้ายไม่ใช่ใครอะ
紫。
วัดวายทำไมมันถึงไม่โดน ว้ายใช่ใครอะเออมึงเจอของจริง เร็ว รู้ไหม แฟน มึงเจอดิจิตอล เจอกัน มึงเจอของ
แค่รู้เปล่าแค่สอง skill นี้ได้มาฆ่าคนได้แล้วนะเว้ย
อืม ไม่ได้เล่นตัวนี้ซะนานเลย แม้จะเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ตามเถอะ ใช้ใจบอดทำไม ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย
紫。
จะหนีไปไหน
ไม่ได้ดีแค่มองหาไม่เจอ
กูจะไม่ยอมผ่านทางด้วย โอ้ย
ไม่ได้ดีแค่มองหาไม่เจอ ไอ้เหี้ยแดนโง่อีก แดนบัก
มึงตายแล้วชีวิตมึงจบแล้ว นี่คือเหรอมึงเปิด ulti มึงยังฆ่ากูไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยมึงเปิดโคเจียกูต้องแบบโค
แดดกูไป ดูสิตัวชี้ฟ้าเลย
ดูดิมึงเปิด ulti มึงยังฆ่ากูไม่ได้เลยอ่ะ แล้วกูจะเปิด overtime เฉพาะตอนที่กูใกล้ตายจริงๆอ่ะนะ อย่างเช่น ตอน
นี่คือการกะจังหวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ากด spacebar แล้วแป๊บแป๊บแป๊บแบงค์เดี๋ยวกูลอง HD หน่อย
อะไร
กูรู้สึกเหมือนว่าพอกูกด spacebar แล้วกดใช้5อากาศมันมีอะไรแปลกๆ
เหรอไหนดูหน่อยดิ
แป๊บหนึ่งอากาศมันกำลังรีอยู่ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่มึง จะมาเติมตัวกูตัวไอ้สัตว์
ก็จะได้ มีเร็วๆไง <laughs> ติดบ้านฮ่าฮ่าฮ่า ติดบั๊กแล้วสิไอ้โง่โอ้ ติดบั๊กแล้วสิ จองไว้กูมีกางเกงเหล็กเสมอ
แล้วหมวกกูแม่งไม่เป็นสีแดงวะ เออ
เช็คไอ้พวก NPC พวกนี้แม่งมีดีอะไรวะ ไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะคนสร้างแบบมั้ง โอเค spacebar และอากะ
มึงก็ไม่ไปใช้ใส่บอทเนาะใช้สิกูหาพระแสงเลเซอร์อะไร
หาเลเซอร์ไง
โอ้ย เนี่ยเห็นไหมมึงต้องใช้กูถึงสอง
หาเลเซอร์ไง
กูต้องฆ่ามึงถึงสองครั้งกว่าที่มึงจะชนะกูได้แต่กูใช้เพียงแค่คาถาเพียงแบบครั้งเดียว แต่กูตายเพียงมึงต้องตายถึงสองครั้งเพื่อจะฆ่ากูได้แต่กูต้องตายถึงหนึ่งครั้งจะฆ่ามึงได้และกูไม่ได้ toxic จำไว้ ทุกคนไอ้รูนี่แม่ง มัน toxic player
พอรู้ครับแบบนี้ได้ก็ต้องขับซะหน่อย
อย่า toxic
จังหวะนี้โอ้โหแดดมาอีก ไอ้เหี้ย
เฮ้ย คิดไม่ถึงละสิโจ
แดดแม่งบัก
เฮ้ยทำไรอะ นี่การหลบอะไรของมึง สำหรับท่าที่ โอ๊ย น่าจะยากขึ้น
What the ไม่มีใครเห็นกูลอยขึ้นไปบนอากาศ
แต่กูเห็นบอสเป็น แม่งบอสทำประจำแหละ จริง ตู้ เดี๋ยว ทำไมไม่แพ้เนี่ย
ไม่โดน ทำไมมันไม่โดด ทำไมมันไม่โดด
ก็มึง โอ้เรียบร้อย
สายตาเอียงหรือเปล่า
ฮ่าฮ่า ซีออซีออเรียบร้อย นายสวดมนต์หรือยัง
มึงไม่ใช่ easy มึงแม่งเกย์
อุ้ยไม่โดน อืม อุ้ยเชี่ยเกียร์อีเกือบแล้ว
โอ้ยขออีกใบไงวะแบบ
ตัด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 
เดี๋ยวจะบ่นว่าเฮ้ยติดอยู่
เกือบแล้วกู แหว แหว โดนเฉย อุ้ยไม่โดน อุ้ยเฉียวกู รอแบบจะต้องมีฟรีสไตล์นิดหน่อย ดูความฟรีสไตล์ของกู
คือห้าของจุจิก็มีมาเพิ่มมาตอนกระโดดโจมตีอ่ะ ไม่ใช่สุคุนะ
หมดเวลาอาหารเที่ยงละ มึงตาย
ทำไมต้องหมดเวลาอาหารเที่ยงวะ
เฮ้ย ก็นี่มันตัวละครกูนะกูไม่ใช่นานามิ อันนี้มันหมดเวลาทำงาน แต่ของกูหมดเวลา
จริงเหรอครับ
กูแบนกลางอาณาเขตกับมุราสกิเอาง่ายๆกูแบนทุกท่าของมึง
อืมไม่รู้ดิ
เนี่ย อู้
ไอ้เปิดแอนตีแล้วจะหนีดิ
邪魔だ。
อืมมาดีดิ
อุ้ย
ให้เป็นอย่างนี้สิแม่งก็ยังบักอยู่
ฮ่าฮ่ามึงบัก
เนี่ยพอบักแล้วตายหัวโตนแม่งจะชี้ฟ้าเว้ย
กัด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  อ๋อ ทำอะไรครับ มึงทำเหี้ยอะไร คุณกูจีคุณทำหาอะไร บัก
อะไรมึง
บักอีกแล้ว
ใส่กางเกงนั่นหรือยังอ่ะ
บัก ไม่ยังไม่ถอด กูจะไม่ถอดก็ต่อเมื่อ มึงจะตายตูม เออ ล่วงไป
เอ้ยนานามิใส่ไอ้เกงเหล็กนั่นหรือยังอ่ะ
เต็งเต็งเต็ง เออตูม
เอาไปไม่กูโจคอใช้ skill สี่แบบกระโดดมันแดนไม่ได้วะ
กูจะรู้เหรอจึง มึงตายเรียบร้อย
เนี่ย
ชีวิตมึงหายไปสองชีวิตนะ
พอบางตายแล้วตัวมันจะชี้ฟ้าเว้ย